สวัสดีครับมัมกัญจานะตรีตัญญุตากุลครับ
สวัสดีค่ะถุงแป้งพันธิพารัตนวานนะคะขณะนี้เพื่อนๆอยู่กับรายการ iTeen 2010 ค่ะ
iTeen 2010 ครับเราจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ IT ในรูปแบบของวัยทีนครับผม
ใช่แล้วค่ะและเรื่องราวในรายการของวันนี้นะคะเกี่ยวกับสังคมออนไลน์น้องมัมนะคะเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์นั่นก็คือ
ครับผม ครับ
Social Network นั่นเอง
ครับผมเรียกได้ว่ามีเครือข่ายต่างๆ มากมายยกอาทิเช่น High Five Facebook หรือแม้กระทั่ง
อืม ค่ะ
Twitter ก็อยู่ในเครือข่ายของ
อ่า
Social Network นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะน้องมัมคะสำหรับเครือข่าย Social Network นี้นะคะก็เป็นสังคมที่เขาเรียกได้ว่าแชทหรือว่าคุยกันได้ง่ายกว่าการใช้อีเมลแบบเดิมๆค่ะ
ครับผมสะดวกในการติดต่อสื่อสาร
อืมใช่
แล้วแม้กระทั่งวัยรุ่นอย่างพวกเราก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆได้
ค่ะ ถูกต้องนะคะได้อย่างรวดเร็วทีเดียว
แล้วก็ ที่สำคัญก็ยังมีการแท็กรูปหรือว่าเมนรูปภาพของตัวเองมาโพสต์ให้คนอื่นได้ดูได้ครับ
อืม เอาละค่ะทราบว่าเพื่อนๆนะคะก็คงอยากจะชมแล้วว่ามันเป็นยังไงนะคะงั้นไปชมกันเลยดีกว่าไหมคะ
ครับ ไปชมกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ปัจจุบันสังคมออนไลน์หรือที่เรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้น ได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ใช้อินเทอร์เน็ตหลากหลายวัย เพราะด้วยรูปแบบที่สามารถส่งข้อความได้ทั้งภาพและเสียง ให้กับกลุ่มผู้ใช้เครือข่ายร่วมกันทำให้โซเชียลเน็ตเวิร์กในปัจจุบัน ที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเว็บไซต์ที่ให้บริการในปัจจุบันนั้นก็มีอยู่อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter MySpace Hi5 หรือ Multiply ยกตัวอย่างของโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ผู้ใช้สามารถตั้งกระทู้ข้อความทั้งในหน้าหลัก และของตัวผู้ใช้เอง หรือสามารถตั้งกระทู้ในหน้าของผู้ใช้อื่น ที่อยู่ในรายชื่อติดต่อของเราก็ได้ อีกทั้งยังเป็นคลังเก็บภาพถ่ายหรือภาพวิดีโอ ที่เพื่อนๆสามารถเข้ามาดู แล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ และอีกจุดเด่นหนึ่งนั่นก็คือการเล่นเกมผ่านหน้าเว็บ ซึ่งในปัจจุบันมีเกมให้เลือกเล่นอย่างมากมาย และอีกหนึ่งเว็บโซเชียลเน็ตเวิร์กที่น่าสนใจนั่นก็คือ Twitter Twitter ถูกพัฒนาจากการสังเกตเห็นผู้คนใช้โทรศัพท์มือถือส่งข้อความสั้น หรือที่เรียกว่า SMS ทำให้ผู้พัฒนาได้พัฒนาระบบของ Twitter ให้สามารถส่งข้อความสั้น ผ่านระบบไปยังกลุ่มคนจำนวนมากได้ นั่นก็คือสามารถส่งข้อความได้ไม่เกิน 140 ตัวอักษร โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ และอีกทั้งระบบ follower ที่สามารถติดตามอ่านข้อความจากคนที่เราสนใจได้อย่างต่อเนื่อง การเกิดขึ้นของโซเชียลเน็ตเวิร์กถือได้ว่ามีคุณประโยชน์อย่างมากมาย แต่ว่าการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กในการเปิดเผยตัวตนของผู้ใช้มากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการบอกสถานะที่อยู่ หรือบอกรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวัน ก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีก็เป็นได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาพบกับถุงแป้งอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ถุงแป้งจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเจ้าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของคนเราอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มีกูรูอีกเช่นเคยนะคะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเจ้า Facebook นี้นะคะ ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร และมีวิธีการใช้อย่างไรนะคะ กูรูของเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะพี่หนุ่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจออีกแล้ว
ใช่แล้ว
หวังว่ายังไม่เบื่อนะครับ เรื่องไอทีที่น่าสนใจ
<laughs> ยังเล่นอยู่นะคะ อะไรคะนี่
เป็นภาพไดอะแกรมที่ทำให้เราเห็นว่าคนหนึ่งคนสามารถลิงก์ไปรู้จักกับคนอีกหลายร้อยคนได้นะครับซึ่งปัจจุบัน
อืม ค่ะ อืม
Facebook เนี่ยนะครับเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใหญ่ที่สุดในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแปลเป็นไทยคือเครือข่ายสังคมออนไลน์ ด้วยทฤษฎีที่ว่าคนหนึ่งคนรู้จักกับคน 6 คน คน 6 คนก็จะขยายต่อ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 ไปเรื่อยจนวนกลับมาครบทั้งโลกเลย ณ วันนี้มีสมาชิกอยู่ 500 ล้านคน ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นความน่าทึ่งเนื่องจากระบบนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาโดยผู้ชายที่ปัจจุบันอายุเพียงแค่ 26 ปี
อือหือ
นั่นคือมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับ ตอนที่เขาทำสิ่งนี้ได้เนี่ยเขายังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่เลยนะครับ อายุประมาณ 20 ประมาณนี้นะครับ เขาก็ปิ๊งยูเลกาได้เหมือนกับหลายๆคนที่คิดนวัตกรรมขึ้นมาบนโลกนี้ครับว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนน่ะ มันก็คือโอ้พูดเหมือนมาร์กเลยนะโอ้มาร์ครู้สึกว่าชีวิตของคนน่ะก็คือ การแสดงความสัมพันธ์ต่อกันน่ะ คือเขาจะมีคำว่า in relationship ใช่ไหมครับที่มันจะอยู่ใน Facebook ก็จะบอกว่าตอนนี้คนนี้มีความสัมพันธ์อยู่กับคนนี้คนนั้นรู้จักกับคนนี้คนนี้เป็น friend คนนี้เป็น friend คนนั้น ฉะนั้น มันก็เลยสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเราไม่เรียก Facebook ว่าเป็นเว็บไซต์เราเรียก Facebook ว่าเป็นแพลตฟอร์มคือเป็นระบบนะระบบที่ ทำให้คน 500 กว่าล้านคนมาเกาะอยู่ด้วยกันได้
ค่ะพี่หนุ่ยคะแล้วปัจจุบันนี้ค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับข่าวตามหน้า
ครับ
Facebook อะไรอย่างเงี้ยคือการโพสต์ที่คำพูดที่ไม่สุภาพหรือว่าสิ่งที่ไม่ควรที่จะโพสต์อะไรเงี้ยเราจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างนี้บ้าง
ครับ มีงานหนึ่งที่เขาบารักไปคุยที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งก็มีเด็กคนหนึ่งก็ถามว่ามิสเตอร์บารักครับทำยังไงผมโตขึ้นแล้วจะมีอาชีพที่เท่ๆอย่างท่านบ้างเขาพูดอย่างนี้เขาก็หันมา เฮ้ย young boy หนุ่มน้อย ถ้าหนุ่มน้อยอยากมีอาชีพเท่ๆหนุ่มน้อยก็ต้องเรียนรู้ที่จะไม่โพสอะไรทุเรศทุเรศลงไปบนอินเทอร์เน็ต เพราะวันหนึ่งพอคุณโตขึ้น ข้อความทุเรศทุเรศเหล่านั้นจะกลับมาฆ่าคุณซึ่งแน่นอนว่า วันที่คุณยังเป็น nobody เนี่ย คงไม่มีใครว่าอะไรมากอย่างมากก็มีคนมาด่าทัศนคติคุณใช่ไหมครับแต่วันหนึ่งที่คุณโตขึ้นใช่ไหมครับแล้วคุณเกิด มีชื่อเสียงหรือมีธุรกิจที่กว้างขวางนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาเป็นหอกทิ่มแทงได้นะครับฉะนั้นทุกๆการโพสต์ก็ต้อง think before you post คือคิดก่อนที่จะโพสต์อะไรลงไป
ค่ะถุงแป้งคิดว่าเพื่อนๆนะคะก็คงรู้จักกับเจ้า Facebook มากขึ้นนะคะช่วงหน้านะคะเราจะมารู้จักกับโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวต่อไปนะคะว่ามันมีอะไรบ้างสักครู่ค่ะ
เพื่อนๆเคยงงกับขนาดของภาพบนคอมพิวเตอร์หรือไม่ว่าเขาวัดกันอย่างไร วันนี้เราจะมาบอกถึงขนาดของภาพในคอมพิวเตอร์โดยใช้โปรแกรม Photoshop กันครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ไฟล์แล้วคลิกที่ Open เพื่อเปิดรูปที่ต้องการ หลังจากนั้นเราจะเห็นรูปที่เปิดปรากฏขึ้นมา แล้วจึงไปคลิกที่คำสั่ง Image แล้วคลิกที่ Image Size โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างค่าของภาพนั้นๆที่เราเปิดขึ้นมา โดยให้เพื่อนๆแบ่งความสำคัญของช่องต่างๆเป็น 3 ส่วน นั่นก็คือ ส่วนที่ 1 Pixel Dimension เป็นการบอกขนาดความกว้างคูณสูงของภาพ โดยยึดค่าพิกเซลเป็นหลัก ส่วนที่ 2 คือ Document Size เป็นการบอกขนาดของภาพ โดยอ้างอิงขนาดกับมาตราวัดบนโลกของเรา เช่นบอกเป็นเซนติเมตร นิ้ว หรือฟุต ส่วนที่ 3 คือ Resolution เป็นช่องที่บอกความละเอียดของภาพ โดยปกติค่าที่ตั้งไว้สำหรับใช้บนเว็บไซต์ จะอยู่ที่ 72 พิกเซลต่อ 1 นิ้ว นั่นหมายถึงทุกๆ 1 นิ้วของรูปภาพ จะมีจุดพิกเซลที่เรียงตัวกันเป็นแนวอยู่ถึง 72 จุดด้วยกัน คราวนี้เพื่อนๆจะเอารูปไปแปะไว้ที่เว็บไซต์ไหน ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของขนาดภาพอีกต่อไปครับ
โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ไม่ได้มีเจ้า Facebook แค่เพียงตัวเดียวนะคะ วันนี้นะคะพี่หนุ่ยก็จะมาบอกอีกว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันคืออะไรค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนมากมายพูดถึงผ่านสื่อกันเยอะมากนะครับนี่คือ
อืม
Twitter นั่นเองนะครับ
อ๋อแล้วมันมีความแตกต่างจากเจ้า Facebook ยังไงคะ
จริงๆไม่ต่างในความรู้สึกก็คือโครงสร้างของทั้งสองตัวเนี่ยคือโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนกัน คือเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่เชื่อมโยงคนไกลมาเป็นคนใกล้ Facebook อาจจะตอบสนองเราในเรื่องการโพสต์ภาพ คอมเมนต์รูป ใส่วิดีโอแท็กลงลิงก์อะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ แต่ Twitter เนี่ยขอแค่ 140 ตัวอักษรได้ไหมล่ะ คือมีช่องเล็กๆให้พิมพ์ว่า what's happening คือเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ แล้วก็พิมพ์เข้าไปไม่เกิน 140 ตัวอักษร ซึ่งเหตุที่เขาไม่เกิน 140 ตัวอักษรเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรคะพี่หนุ่ย
เพราะเขาต้องการให้ส่งผ่าน SMS ได้ ความหมายก็คือ
อืม
SMS เนี่ย ทั้งโลกนี้เขาจะยอมที่ 160 ตัวอักษร ฉะนั้น Twitter ก็เลย limit ไว้ที่ 140 เผื่อไว้ 20 ตัวอักษรในกรณีที่มันจะมีชื่อนำหน้าที่เป็น at sign หนุ่ยโช at sign ถุงแป้งอะไรเงี้ย ฉะนั้นการสร้างตัวตนบนอินเทอร์เน็ตในยุคนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันแทนตัวตนเราได้ และผมบอกให้เลยว่ามันจะเป็นคลื่น มันเป็นคลื่นที่มาถึงแล้ว และมันจะเป็นคลื่นที่ยังคงมีอานุภาพต่อไป อินเทอร์เน็ต มีคอนเซปต์ง่ายๆครับ ของที่ฮิตอยู่จะเลิกฮิตก็ต่อเมื่อมีของที่ดีกว่ามาแทนที่ แต่สิ่งที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตจะไม่หนีไปจากการที่ทำให้เชื่อมโยงคนมาพูดคุยกันได้ ที่มันดังได้อีกอย่างนะครับ คือมันไม่ได้ทำงานผ่านคอมพิวเตอร์อย่างเดียว
อืม
มันทำงานผ่านทุกๆ mobile device ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ อะไรก็ตามที่มันต่อเน็ตได้ครับ มันใช้ได้หมด มือถือ feature phone ที่ แค่ต่อเว็บได้อะก็ทวีตได้ละนะครับ หรือการทำงานผ่านแอปนะครับ มันก็จะมีแอปขึ้นมานะแอปก็จะทำให้การเข้าถึง Twitter เนี่ยดูมีสีสันกว่าการเข้าหน้าเว็บนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ กดเพื่อจะพิมพ์ข้อความเข้าไป มันก็กำหนดไว้ที่ 140 ตัวอักษรเหมือนกัน พิมพ์มากมันก็จะเลขมันก็จะ limit ลงเรื่อยๆ ส่วนอีกหนึ่งประการนะครับในเรื่องของการ รักษาปกป้อง Account ของเราเอง ในเรื่องความปลอดภัยที่น้องถุงแป้งเป็นห่วงตลอดเวลาเนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องบอกว่ามันมีคนทำ phishing phishing ก็คือการตกเบ็ดล่อเหยื่อนะครับ ง่ายๆเลยก็คือส่งอีเมลมาหาเรา แล้วบอกว่าบัญชีชื่อคุณกำลังจะปิดแล้ว หรือช่วยล็อกอินเข้าไปด่วนผ่านอีเมลนี้นะครับ ใส่ช่อง username password มา แล้วให้เราพิมพ์ username password เรา แล้วก็กด submit ตึ้ง ทันทีที่กดนั่นแหละครับ ไอชื่อ username และรหัสเนี่ยจะวิ่งไปอยู่ในถังเก็บข้อมูลของมิจฉาชีพ เพราะว่าอีเมลนั่นคืออีเมล fake คือมันปลอม มันเป็นอีเมลที่มันอาจจะสร้างหน้าตาคล้ายๆ แต่ให้สังเกตดีว่าก่อน submit เนี่ยเวลาคุณเอาเมาส์ไปวางเนี่ยนะครับ มันจะขึ้น URL ด้านล่างว่าข้อมูลเนี้ยมันส่งไปที่ลิงก์ไหน ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ได้ส่งไปที่ลิงก์ของเว็บไซต์นั้นๆ แต่มันจะส่งไปที่ 202.168.9.4.5 อะไรเงี้ย ก็คือเป็นเลข IP ที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร หรือเป็นชื่อเว็บไซต์อื่นนะครับ ซึ่งถ้าเห็นแบบนี้ให้คุณฟันธง confirm ได้เลยว่ามันคือ phishing
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ยมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ
ครับ ว้าว
และแป้งกับพี่หนุ่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
เรียกได้ว่าได้ความรู้ไปอย่างมากมายเลยใช่ไหมครับพี่แป้ง
ใช่แล้วค่ะน้องมัมคะจากที่เคยเล่นเป็นอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ได้รู้อะไรเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยอืม
ครับผมแต่ก็อย่าลืมนะครับถึงแม้ว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
ค่ะ
จะมีความสามารถที่ดีเยี่ยมแต่ว่า
อืม
เราก็ต้องระวังภัยที่มันมาจากตัวโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นเองด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปนัด
ค่ะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเจอกับใครเนี่ยโดยที่เราไม่ได้รู้จักหรือว่าเราไม่ได้สนิทกันเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นผลเสียต่อเราได้นะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะน้องมัมคะและที่สำคัญเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบโพสต์คำนะคะต่างๆนะคะใน
ครับผม
Facebook หรือว่า Twitter นะคะก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะก็โพสต์แต่เรื่องดีๆเนาะเรื่องไม่ดีนะคะก็อย่าไปโพสต์เพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับผม ใช่ การทำลายตัวเอง
ผ ลทำลายตัวเองทีหลังนะคะ
อ่า แล้วพูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
อืม
ทางเราเองก็มีโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนกันนั่นก็คือว่า
ค่ะ อา
Facebook นั่นเองครับก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับที่ SDIB ในช่องของ Search นะครับของ Facebook เอง
อืม ใช่แล้วค่ะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะชมเรานะคะในตอนต่างๆนะคะก็สามารถดูตามเว็บไซต์ข้างล่างนี้ได้เลย
ครับผม ครับผมสำหรับวันนี้เราก็สองคนก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
ถึงน้องน้ำชา พี่ส่งการ์ตูนที่น้องชอบดูมาให้นะจ๊ะ
ทำอะไรล่ะหลาน
ว่าจะส่งหนังไปให้น้องน้ำชาผ่านจดหมายอยู่นะยาย มีหลายแผ่นเลย
แล้วทำไมไม่ส่งผ่านอีเมลไปล่ะ
ยายมันส่งผ่านอีเมลได้ด้วยเหรอ หนังไฟล์มันใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ
ได้สิ ถ้าเจ้าใช้บริการผ่านเว็บฝากไฟล์ ยายขอยกตัวอย่างเว็บของ USendIt ละกันนะ ก่อนอื่นเจ้าจะต้องเข้าไปที่ www.usendit.com เมื่อเปิดหน้าเว็บขึ้นมา เจ้าจะเห็นช่องให้ใส่อีเมลของผู้ส่ง นั่นก็คืออีเมลของเจ้านั่นแหละ กรอกลงไปเลย และต่อมาก็คืออีเมลของผู้รับ นั่นก็คืออีเมลของเพื่อนเจ้านั่นแหละ ก็พิมพ์ลงไป ทั้งสองส่วนนี้น่ะจำเป็นนะ ไม่ใส่ไม่ได้ ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ เลือกไฟล์ที่เจ้าต้องการส่ง โดยเว็บของ USendIt อนุญาตให้ส่งไฟล์ขนาดใหญ่สุดที่ 100 เมกะไบต์เชียวนะ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็กด Send It ซะเลย เพื่อส่งไฟล์ ไฟล์ก็จะไปยังผู้รับได้ทันที เท่านี้ก็หมดปัญหาการส่งไฟล์ขนาดใหญ่ผ่านอีเมลได้แล้ว
แล้วถ้าไฟล์ของผมมันใหญ่กว่า 100 เมกะไบต์ล่ะ
เจ้าก็ต้องลองหาผู้บริการอื่นแทน ซึ่งก็มี Rapid Share Mediafire SendSpace Hotfile หรือ Mega Upload ก็ได้ ส่วนขนาดของพื้นที่ที่ให้บริการก็ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการนั่นแหละว่ามีพื้นที่ให้เราเท่าไหร่
งั้นผมขอลองส่งหนังไปสักเรื่องนะ กดอันนี้ กดอันนี้ แล้วก็กดอันนี้ โอเค ปิ้ง
Te esperei na lua crescer, vi cadeira boa, sentei, espirrei na tua, gripei, por ficar ao léu, resfriei.